ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลย
พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี หนึ่งในองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่โดดเด่นที่สุดในประเทศไทย และจุดสักการะทั้งหมด เก้า จุด ครบองค์เทพที่นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเรไรให้โชคนะคะ วันนี้แฟนๆรายการนะคะ เห็นด้านหลังของเรไรแล้วอยากจะรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะคะ ที่นี่คือวัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐีลักษมีนารายัน ตั้งอยู่ในตลาดบัวทอง ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube เรไร Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรไรและทีมงานด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรไรจะพาทุกคนนะคะ มากราบสักการะ เทพทุกองค์เลยนะคะ ที่อยู่ที่วัดพระพิฆเนศนี้นะคะ เดี๋ยวตามเรไรไปตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ เดินเข้ามาในนี้นะคะ ที่นี่คือจุดแรกและตรงนี้นะคะ ก็คือองค์พระพิฆเนศที่เรียกว่าพระพิฆเนศปฐมนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยใครอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ สิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ให้ขอพรตรงนี้ก่อน ที่นี่เขาจะมีจุดที่ให้เช่าบูชาธูปเทียนดอกไม้นะคะ แล้วเขาก็จะมีสิ่งนี้ให้เราด้วยค่ะทุกคน มาที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ ที่นี่เป็นวัดพระพิฆเนศที่เรียกได้ว่าเลยๆว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีจุดต่างๆให้เรานะคะ ได้ไหว้ตามจุดเดินตามจุดได้เลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ พระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะคะ จุดที่สองก็จะไปพระแม่ลักษมีราชาโชคอย่างนี้นะคะ ก็ถือไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็พอเราเดินไหว้สักการะครบแล้วนะคะนำใบนี้มาที่จุดบริการธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมี วัตถุมงคลนะคะให้เรามา แต่ว่าวัตถุมงคลที่จะบอกเนี่ยคือว่าแต่ละครั้งนะคะ หรือว่าแต่ละเดือนอาจจะหมุนเวียน หรือว่าอาจจะเปลี่ยนไม่ได้เป็นรูปแบบเดิมนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะปลุกเสกมาในรูปแบบไหนนะคะ อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตามจุดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือจุดแรกที่เรไรแนะนำแล้วเนาะ ก็ใครอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มาที่นี่กันนะคะ บางคนอาจจะคิดนะว่าทำไมที่นี่มีพระพิฆเนศองค์เดียวเพราะว่าบางคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้ก็อาจจะเคยมาที่นี่แล้วนะคะจริงๆแล้วองค์พระพิฆเนศอีกองค์หนึ่งนะคะจะอยู่ด้านหลังตอนนี้จริงๆแล้วรายการเราอาจจะถ่ายทำได้บ้างเล็กน้อยนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงบำรุงนะคะแล้วก็ ซ่อมแซมนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะไปทำยืนหรือว่าไปยืนอยู่ตรงนั้นได้นะคะก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีนะคะก็ใครที่เคยมาแล้วก็ได้มีโอกาสไปสักการะแล้วแต่วันนี้แหละทีมงานพวกเราเนี่ยแหละค่ะน่าจะได้ไปยืนไหว้อยู่ด้านนอกนะคะแต่เดี๋ยวก็จะไปอินเสิร์ตภาพให้ทุกคนได้ชมกันนะคะเพราะว่าบางคนก็อาจจะยังไม่เคยมานะคะเขาบอกว่าที่นี่นะคะพระพิฆเนศปาง มหาเศรษฐีเนี่ย เข้ามาจากประเทศอินเดียเลยนะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ไม่กี่องค์เท่านั้นนะคะที่จะมาจากประเทศอินเดียใครที่อยากจะมาที่นี่ก็ไหว้ครบทุกจุดละกันค่ะ จุดที่สองที่เรไรจะพาไปนะคะเป็นพระแม่ลักษมีจริงๆแล้วพระแม่ลักษมีเนี่ยก็จะมีหลายปางเหมือนกันนะคะแต่ที่เนี่ยเขาก็จะมีปางที่เรียกได้ว่าเป็นเป็นกลางนะคะที่เป็นเหมือนว่าเราจะขอเน้นทางเรื่องการงานเนาะส่วนมากคนก็จะขอขอการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะมีแบบขอเรื่องความรักคู่ครองอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เขาจะเน้นแบบการงานการเงินอะไรประมาณนี้ไปเดี๋ยวเรไรจะพาไปชมกันว่าเพราะว่าแม่สวยมากแล้วองค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือจุดที่สองนั่นคือพระแม่ลักษมีราชาโชคนั่นเองนะคะอย่างที่บอกค่ะใครอยากจะขอโชคลาภเงินทองนะคะการงานการเงินปังๆในปีนี้นะคะมาที่จุดนี้เลยค่ะเราไปขอพรแม่กันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ แอร์เย็นมากโอ้แม่สวยมากเลยอะหอมมากๆเป็นยังไงคะองค์พระแม่ลักษมีราชาโชคคือดูแบบว่ามีมนต์ขลังดูรู้สึกแบบว่าแม่มี บารมีที่แบบใจดีมากๆนะคะแล้วท่านก็สวยมากๆด้วยนะคะจริงๆแล้วอ่ะตัวเรไรเองเนี่ยก็เคยมีแบบ เขาเรียกคนที่เหมือนดูดวงชะตาอะไรแบบนี้นะคะกก็จะแนะนำให้เรไรเนี่ยไหว้แล้วก็ขอพรพระแม่ลักษมีบ่อยๆปกติแล้วนะคะเรไรเคยไปอยู่ที่เดียวนะคะก็คือวัดแขกไปเพราะว่ามีคนทักนี่แหละค่ะทักกันเยอะมากๆนะคะเรไรก็เลยต้องไปที่วัดแขกก็ได้ไปไหว้มาหนึ่งครั้งนะคะเรไรก็รู้สึกว่าชีวิตการงานการเงินเราดีขึ้นนะคะแล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าจะไปร่วมพิธีอะไรนี่แหละนะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้เรไรอ่ะ อย่าทำสีผมนะให้ให้ให้ทำผมสีดำแบบนี้แหละอะไรเงี้ยปล่อยเป็นธรรมชาติก็เชื่อฟังแบบว่าทุกทุกอย่างที่ทุกคนได้แบบ ทักมานะคะแล้วก็หลังจากนั้นมา ไปกราบไหว้มาก็ดีดีด้านการงานทุกอย่างเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ คือได้มาเห็นองค์แม่แบบ ใหญ่มากๆนะคะเรียกรายการที่หลายๆเคยไปทำบางทีไปมูแต่ละที่เนี่ยก็มีพระแม่ลักษมีนะคะ แต่ว่าองค์จะเป็นแบบเล็กๆกว่านี้นะคะ แต่ว่าที่วัดพระพิฆเนศเนี่ยคือใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้วก็ดูท่าน มีความเมตตานะคะ แล้วก็บารมีท่านแบบว่าวันนี้เราขออะไรก็ ขอได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานมีหลวงพ่อท่านหนึ่งเขาบอกเลยเลยว่าการที่เราไม่ได้ไปสถานที่นั้นๆน่ะเราก็สามารถส่งจิตของเรานะคะ ขอพรได้ทุกที่เช่นกันนะคะ ก็ให้เราแบบตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สงบนิ่งแล้วก็มองภาพนะคะในนิมิตนะคะ ที่เราอยากจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็สามารถขอพรได้เลยนะคะ อย่างตอนนี้ก็สามารถขอพรพระแม่ลักษมีได้เหมือนกันนะคะ ใครอยากขอพรเรื่องการงานโชคลาภเงินทองนะคะ ก็สามารถขอได้เลยค่ะ เดี๋ยวเลไลขออนุญาต ขอแม่ลักษมีบ้างแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะขอพรองค์แม่ลักษมีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเลไลจะพาไปจุดที่สามนะคะ เขาเรียกว่า คลินิกแก้กรรมฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลินิกแก้กรรมฉุกเฉินเนี่ยเขาให้เราแก้กรรมอะไรได้บ้าง ตามเลไลไปเลยค่ะ และจุดนี้ค่ะคือจุดที่สามนะคะ เป็นคลินิกแก้กรรมฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ตรงนี้ทำไมต้องมาจุดนี้และแก้กรรมยังไงนะคะ เขาบอกว่ามาจุดนี้แล้วนะคะ ใครที่มีเรื่องอะไรติดขัดในใจนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราแบบขอพรหรือว่าอยากจะได้อยากจะทำแล้วมันได้แค่คิดแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้น หรือว่ามันไม่มาถึงสักทีนะคะ เขาจะให้ขอพรแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ด้านในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ด้านในนี้นะคะก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ แต่ว่าเลไลก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นปางอะไรนะคะ ก็ตรงนี้ก็ใครอยากจะขอพรอะไรนะคะหนึ่งข้อเท่านั้นที่เราคิดว่า ตั้งแต่เราแบบเกิดมาเลยจนถึงแบบปัจจุบันที่เรารู้สึกว่าทำไมเรายังไม่สำเร็จสักทีทำไมเรายังไม่ได้สักทีสิ่งนี้ค่ะ รีบมาขอตรงนี้ได้เลยนะคะ สิ่งเดียวเลยที่ยังไม่ได้ในชีวิตของเลไลนั่นก็คือ การมีเพลงดังนะคะ อยากมีเพลงดังสักเพลงในชีวิตค่ะ ที่แบบ เรานั่งไลฟ์สดอยู่แล้วก็มีคนมาขอเพลงเรากันแบบซ้ำๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งเดียวเลยที่ในชีวิตเลยที่อยากได้เพราะว่าถ้ามันมีสิ่งนี้แล้วอ่ะมันจะทำให้เราสานต่อการงานการเงินทุกๆอย่างไปได้อีกแบบเยอะเลยนี่ก็คือเป็นแบบสิ่งเดียวที่เราอยากจะได้มาที่สุดในชีวิตนะคะก็คือการมีเพลงสักเพลงหนึ่งไม่ต้องดังมากก็ได้แต่คนรู้จักแบบทั้งเด็กผู้ใหญ่ทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตเพราะว่าการมีเพลงที่มีคนรู้จักสักหนึ่งเพลงเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเรามีโอกาสเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะและนี่คือจุดที่สี่นะคะนี่คือเทวาลัยอัตตวินายกานะคะที่นี่มีพระพิฆเนศทั้งแปดปางอยู่รวมกันในที่นี้เลยค่ะเดี๋ยวตามเรไรมาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในนี้นะคะก็จะมี พระพิฆเนศรวมทั้งแปดปางด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นอกจากในจุดที่สี่นี้นะคะจะมีองค์พระพิฆเนศทั้งแปดปางด้วยกันนะคะก็ยังมีองค์พระแม่ทุรคานะคะองค์นี้เขาบอกว่าประทานพลังนะคะแล้วก็ความกล้าหาญที่เราจะสามารถชนะอุปสรรคความยากลำบากทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตของเราได้นะคะมาขอพระแม่นะคะความยากลำบากในชีวิตเนี่ยบารมีที่ดีก็จะสำเร็จกับชีวิตของเรานะคะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาขอพรพระแม่ตรงนี้ด้วยนะคะ และจุดนี้ค่ะคือจุดที่ห้านั่นเองนะคะนี่คือถ้ำมหาสมบัติศิวนาคานะคะเดี๋ยวเรไรจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ เข้ามาด้านในถ้ำแล้วนะคะตรงนี้ก็คือพระศิวะนั่นเองนะคะก็มีคำอธิษฐานนะคะให้เราได้ขอพรนะคะให้ท่านได้โปรดประทานพลังการเปลี่ยนแปลงนะคะก็เป็นความมั่งคั่งในการดำเนินชีวิตให้กับคนที่มาขอพรทุกคนค่ะ เขาก็จะมีกำยานนะคะให้จุดแล้วก็อธิษฐานได้เลยนะคะเขามีบริการไว้ตรงด้านหน้าเลยค่ะ และจุดนี้นะคะคือจุดที่หกนะคะเป็นเทวาลัยพระแม่กาลีนั่นเองนะคะในส่วนของพระแม่กาลีนะคะคนที่อยากจะมาขอพรก็ช่วยในเรื่องคนที่มีศัตรูหมู่มารเยอะๆนะคะมาขอพรแม่นะคะช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆแล้วก็สิ่งชั่วร้ายทั้งปวงนะคะบอกแล้วว่าใครมีศัตรูเยอะใครที่ชอบโดนคิดแบบปองร้ายหรือว่าโดนแบบลอบทำร้ายทั้งคำพูดทั้งการกระทำนะคะหรือว่าเกี่ยวกับการเจอสิ่งชั่วร้ายต่างๆนานานะคะที่เราสัมผัสได้นะคะให้มาขอพรแม่นะคะให้ช่วยขจัดปัดเป่าออกไปได้ค่ะ และตรงนี้นะคะคือจุดที่เจ็ดนั่นเองนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะมีทั้งสองปางด้วยกันนะคะคือปางเทพนะคะแล้วก็ปางหน้ายักษ์นะคะตรงนี้ค่ะเลไลเดินมาแล้วรู้สึกว่า เมื่อ สองสาม วันนี้เลไลฝันถึงท้าวเวสนะคะที่เป็นองค์เรียกว่าเป็นโลหะนะคะไม่ได้มีสีสันใดๆนะคะเลไลก็เลยอยากจะ ขอโชคนะคะจาก ตรงนี้เลยได้ไหมคะทีมงานเดี๋ยวเลไลขออนุญาตนะคะนำ ซี เอ็ม ซี ของรายการนะคะเข้ารายการเลยกันแล้วกันนะคะ ใครอยากจะขอพรนะคะสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เลยส่วนใครอยากจะได้ตัวเลขนะคะก็เลไลเป็นสะพานบุญแล้วกันนะคะก็ความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนเดิมนะคะใครที่ชอบสายตัวเลขก็สามารถนำไป ซื้อตามได้นะคะเล็กๆน้อยๆอ่ะเลขแรกเลยละกันค่ะเลขสอง แล้วก็ แปลกใจมากคือฝันถึงอ่ะฝันถึงพระ ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์แบบนี้พอดีเลยอะค่ะทุกคนนี่ เลขหนึ่งค่ะ หืม ท้าวเวสสององค์ และนี่คือจุดที่แปดนะคะด้านหลังของเลไลองค์ท่านสวยมากๆเลยค่ะนี่คือพระยาอนันตนาคราชนะคะคือเป็นพญานาคนะคะองค์สีขาวนะคะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพญาอนันตนาคราชนะคะก็ต้องศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะใครที่สายองค์พญานาคนะคะที่นี่ก็มีครบเลยนะคะเลไลเองก็เป็นลูกหลานพญานาคเหมือนกันนะคะใครอยากจะขอพรนะคะอยากจะขอ รวมๆทุกอย่างทั้งการงานการเงินใครติดขัดเรื่องอะไรนะคะก็สามารถมาขอได้เลยนะคะปู่ใจดีแน่นอนนะคะตรงนี้เขาก็จะมีบทสวดให้ด้วยนะคะคำอธิษฐานขอพญาอนันตนาคราชโปรดคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็นำพาความสำเร็จความเจริญมาสู่ชีวิตนั่นเองนะคะก็จุดนี้ก็ มาขอพรได้เลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะองค์สีขาว และนี่คือจุดที่แปดนะคะเราขอพรกันเสร็จแล้วนะคะยังเหลืออีกหนึ่งจุดสุดท้ายนะคะในวัดพระพิฆเนศแห่งนี้นะคะนั่นคือจุดที่เก้าพระหนุมานปัญจมุขนั่นเองนะคะเขาให้ขอพรก่อนเราเดินทางกลับบ้านนั่นเองค่ะเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ และมาถึงจุดสุดท้ายนะคะของวัดพระพิฆเนศนั่นเองนะคะนี่คือจุดที่เก้าเป็นเทวาลัยพระหนุมานปัญจมุขนะคะเขาให้ขอพรก่อนกลับนะคะเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อเพิ่มพูนคำอธิษฐานที่เราได้ขอพรตามจุดต่างๆมาทั้งแปดจุดนั่นเองนะคะไม่ว่าเราจะขอพรอะไรในวันนี้นะคะคำอธิษฐานนั้นจะเพิ่มพูนให้เราได้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็ใครก่อนกลับอย่าลืมจุดนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เขาบอกว่าให้แต้มอันเนี้ยตรงหน้าผากของเราด้วย อย่าลืมนะคะเขาบอกว่าให้ท่องโอมหังหนุมาเตนะมหานะคะแล้วก็นำผงจุนนะคะเจิมหน้าผากด้วยตนเองนั่นเองค่ะส่วนเลไล เจิมแล้วไม่พอค่ะ ขอสิ่งนี้ด้วย สาธุ ครบทุกจุดแล้วอย่าลืมมารับวัตถุมงคลกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะวัตถุมงคลที่เราได้ก็คือเป็นวัตถุมงคลขวัญถุงนะคะขององค์แม่ลักษมีนั่นเองนะคะก็สามารถนะคะที่จะใส่เคสโทรศัพท์ได้นะคะด้านหลังนะคะหรือว่าใส่ในกระเป๋าสตางค์ได้เลยเอาไว้เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะคะเฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะนี่เลยถุงทองนะคะ อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเลไลขอปิดรายการตรงนี้เลยแล้วกันนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ชมรายการเรไรให้โชคนะคะมีแต่ความสุขสมหวังร่ำรวยเงินทองหมดหนี้หมดสินนะคะร่างกายสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะมาติดตามกัน อี พี หน้าว่าเรไรจะพาทุกคนไปมูที่ไหนไปขอพรที่ไหนและไปวัดอะไรนะคะขอบคุณนะคะที่คอย support กดไลค์กดแชร์ให้ทั้งแบบเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานแล้วก็ตัวเรไรด้วยนะคะให้รายการเรไรให้โชคได้ได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะและ อี พี นี้ค่ะขอจบรายการที่วัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐีลักษมีนารายันนะคะที่บางบัวทองแล้วก็วันนี้นะคะก่อนจะจากลากันไปนะคะเดี๋ยวเราขอมาเล่าพรทุกๆอย่างที่เราได้ขอมาทั้งเก้าจุดนะคะฝากไว้ที่หูหนูก็แล้วกันนะคะเพื่อให้เราได้นำความสำเร็จสมหวังกลับบ้านนะคะขอพรไปด้วยกันนะคะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึ่งได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะฟังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคนละมันจะเฮงไม่ต้องกุมต้องเกรงแค่นั่งเฉยๆเตรียมไปขึ้นเงินได้เลยเศรษฐีไม่ปรากฏ